อืมใกล้ๆหน่อย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ยาจะไปฉีดวัคซีนเข็มสามนะคะ ก็เป็นเข็ม booster เนาะยาจะไปฉีดของโมเดอร์นานะคะ ยาฉีดซิโนแวคมาแล้วสองเข็ม เดี๋ยวก็จะไปฉีด booster เข็มที่สามแต่ว่าถ้ายาไปที่นู่นยาสามารถถ่ายคลิปบางส่วนมาให้ทุกคนดูได้ยาก็จะถ่ายเนาะแต่ว่าถ้ามันถ่ายไม่ได้ไม่สะดวก เดี๋ยวยาก็จะมาเล่า pure ๆทีหลังนะว่าอาการโมเดอร์นาเป็นยังไงบ้างนะหลังจากฉีดมาแล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ Yaa Oagui Styles จะมาเล่าประสบการณ์การฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะคะสำหรับยาเนี่ยก็ยาฉีดซีโนแวคไปหนึ่งสองเข็มนะคะ แล้วก็โมเดอร์นาเป็นเข็ม booster เข็มที่สามแต่ว่าเป็นเข็มโมเดอร์นาเข็มแรกของยานะก็ยาเพิ่งไปฉีดมานะคะ เมื่อวันอังคารที่เก้าพฤศจิกายนนี้เองนะแล้วก็สำหรับซีโนแวคนะคะยาไปฉีดมาเดือนกรกฎาคมนะในเดือนเดียวกันทั้งสองเข็มเลยนะก็วันที่เจ็ดกรกฎาคมแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมก็สองเข็มเรียบร้อยเนาะและยาก็ได้ทำการจองนะคะวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยหลังจากที่ฉีดซีโนแวคไปสองสัปดาห์นะคะก็พี่สาวจองให้นะยาก็ไม่รู้ว่าเขาจองที่ไหนนะคะก็ราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะและพอวันที่เก้าเอ่อก่อนวันที่เก้าพฤศจิกาเนี่ยเขาก็แจ้งมานะว่าจะให้เราไปฉีดแล้วในวันอังคารที่เก้าที่ผ่านมานี่เองนะที่ยาไปฉีดยาก็เลยไปฉีดเรียบร้อยนะคะก่อนไปก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนะคะเพราะว่ายาเป็นคนนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้านะคะแล้วก็ทำกิจกรรมที่อย่างปกติเลยนะเพราะว่ามีไปดูผลข้างเคียงจากคลิปที่อื่นบ้างจากอ่านรายงานของคุณหมออะไรบ้างนะแต่ยาก็ไม่ได้กังวลเท่าไหร่นะแต่ว่าแฟนของยาเนี่ยค่อนข้างจะกังวลมากนะคุณป้าก็แบบเขามีความกลัวนะว่ายาจะมีผลกระทบหรือผลข้างเคียงที่เกิดกับร่างกายเรานะแต่ยาไม่ได้กลัวนะโอเคเรายานะคะก็ไปฉีดที่เอ่อชื่อค่อนข้างเรียกยากนะเดี๋ยวก่อนโรงพยาบาลสถาบันไตภูมิราชนครินทร์โอเคโรงพยาบาลสถาบันไตภูมิราชนครินทร์นะคะก็ยาก็ไปฉีดที่นั่นเนาะก็ตอนที่ไปฉีดเนี่ยคนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะระหว่างการที่รอเข้าไปฉีดนะไปทำเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็ให้เข้าแถวรอเนี่ยยาก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะไว้รอก่อนแล้วนะคะและหลังจากที่ยาเข้าไปฉีดนะทุกคนเอาวินาทีเข็มจิ้มลงไปเลยนะเข็มจิ้มลงไปที่แขนตรงนี้นะคะหลังจากที่หมอฉีดเสร็จเรียบร้อยนะคะระหว่างที่ยาเนี่ยกำลังเรียกเรียกว่าอะไรนั่งดูอาการนะคะก็จะรู้สึกตลอดเวลานะคะว่าเหมือนมีอะไรมาจี๊ดๆนะที่หัวไหล่ของเราตรงนี้นะคะตลอดเวลานะคะก็เขาบอกให้เรารอประมาณสามสิบนาทีเนาะถึงจะได้กลับบ้านได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ยี่สิบนาทีนะคะเจ้าหน้าที่ก็เรียกให้เราไปรับใบเอกสารสำหรับการฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะยาก็กลับบ้านในระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยคือคุณป้าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งนะแล้วก็รอรับเลยยาก็นั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็ไม่ถึงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรอกก็ถึงบ้านแล้วเนาะคือคือเร็วอะแต่ยาเนี่ยก็ดื่มน้ำตลอดทางเลยนะจ๊ะตลอดทางกลับบ้านเลยนะเพื่อเพราะว่าการฉีดวัคซีนต้องดื่มน้ำเยอะๆใช่ไหมอืมยาก็ดื่มมาตลอดนะแล้วก็กลับมาถึงบ้านนะคะยาฉีดวัคซีนเนี่ยเวลาประมาณ สองโมงสี่สิบห้านาทีนะหรือว่า สองโมงสี่สิบสี่นี่แหละถ้าจำไม่ผิดเอางี้เราก็ตีไปประมาณ สองโมงสี่สิบห้าแล้วกันมันจำง่ายโอเค ยาก็ฉีดมาประมาณสองโมงสี่สิบห้าแล้วก็หลังจากกลับมาถึงบ้านนะคะ ทุกอย่างก็ยังไม่มีอาการอะไรนะ แต่มีความรู้สึกนะคะว่าที่แขนของเราเนี่ยมันเหมือนมีอะไรจี๊ดๆมาจิ้มมาปักอยู่ตลอดเวลานะจุดๆนั้นที่เขาฉีดไว้นะ ก็ผ่านไปนะ จนถึงเวลาประมาณหกโมงเย็นโอเคยาลงไปทำกับข้าวนะคะ ให้กับลูกก็ทำอาหารปกติใช้ชีวิตปกตินะทุกคนยกของหนักนู่นนี่นั่นทำได้อยู่นะคะ แต่ หกโมงนั่นแหละเราก็เริ่มมีอาการแล้วนะว่าตรงเนี้ยมันมีความหนัก หน่วงๆหนักๆนะแล้วก็ เรียกว่าอะไรดีอะหนักหน่วงโอเค <laughs> มันมีความหนักหน่วงที่ไหล่นะเออมันจะไม่ปกติแล้วในช่วงช่วงบนนี้นะเออทุกคนแล้ว ก็ปกติอาผ่านไปนะคะ จนถึงกลางคืน กลางคืนนะยาก็จะนอนประมาณตีหนึ่งนะคะ กลางคืนก่อนที่ยาจะนอนก็มีถ่ายท้องเสียหนึ่งรอบนะคะ มันเป็นถ่ายเหลวอะไม่รู้ว่าท้องเสียหรือเปล่าถ่ายเหลวหนึ่งรอบทีเนี้ยแล้วยาก็ไปนอน ตอนนอนเนี่ยยาก็ไม่สามารถนอนตะแคงข้างซ้ายได้นะยาเป็นคนที่ชอบนอนตะแคงข้างซ้ายตลอดชีวิตมานะก็นอนตะแคงข้างซ้ายตลอด เมื่อมันนอนไม่ได้ยาก็นอนข้างขวาก็นอนหงายนะทุกคน การนอนคืนนั้นก็ค่อนข้างจะทรมาน เพราะว่าเราไม่ถนัดไงเราก็นอนแบบนอนไม่ค่อยหลับ แต่สำหรับแขนนี้นะก็ยังมีความหนักหน่วงอยู่นะคะ ตลอดเวลาในครึ่งบนนี้นะทุกคนเออโอเค แล้วหลับไปตื่นเช้ามานะยาตื่นประมาณ หกโมงสี่สิบห้านะคะหกโมงสี่สิบห้าของยาเนี่ย ก็มีความรู้สึกแล้วนะว่าแขนช่วงบนนะคะ มีความหนักมากขึ้น นะแต่ก็ทำกิจกรรมได้นะไอ้ครึ่งท่อนเนี้ยมันสามารถโยกอะไรได้นะ แต่นะคะแต่ แต่มีการถ่ายท้องนะเจ็ดโมงหนึ่งครั้งแปดโมงหนึ่งครั้งแล้วก็เก้าโมงหนึ่งครั้งถ่ายท้องอีกสามรอบและเวลาสิบโมงกว่าๆยาก็ลองมาเทสแขนดูนะว่าสามารถยกได้มากแค่ไหนอะทุกคนยาก็จะทำให้ทุกคนดูนะนี่คือลำตัวเอายาถ่ายถ่ายคลิปไว้ให้ดูแล้วนะเออลืมไป ก็เนี่ยเดี๋ยวยาจะขึ้นภาพให้ดูนะนั่นแหละตามประมาณนั้นเลยนะนั่นยกได้แค่นั้นนะคะยังไม่สามารถที่จะยกแขนให้มันเป็นไม้กางเขนแบบนี้ได้นะคะมันก็จะอยู่ประมาณแค่นี้แหละโอเคทุกคนเนี่ยประมาณนี้ของความปวดนะแต่ว่าถ้าเรายกแขนขึ้นมาประมาณนี้นะคะถามว่าได้ไหม ได้นะคะแต่รู้สึกทรมานแล้วนะ <laughs> ถ้ายกขึ้นมานี่ทรมานแล้วนะโอเคนั่นเลยนั่นเลยคือสิบโมงนะคะทุกคนอ่ะแล้วเวลาผ่านไปยาก็ทำกิจกรรมทุกอย่างปกติเหมือนเหมือนเดิมนะคะจนเวลาประมาณสามโมงนะคะยาดูนาฬิกาก็ประมาณสามโมงมันก็เท่ากับว่าหนึ่งรอบของยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เราฉีดวัคซีนมาแล้วเนาะก็หนึ่งรอบของที่เราฉีดยี่สิบสี่ชั่วโมงมาแล้วเนี่ยทุกคน ยาจะบอกว่า <laughs> ยาไม่สามารถนะคะไม่สามารถจะยกแขนได้แล้วนะยาสามารถกางแขนได้แค่นิดเดียวนะคะคือนิดเดียวจริงๆเลยนะจากลำตัวอ่ะสมมตินี่เป็นลำตัวนะแล้วยาก็กางแขนได้ประมาณนี้เลยนะนี่คือนิ้วยังไงดีวะนี่เนี่ยเนี่ยเออนี่ลำตัวนี่คือตรงนี้กางได้แค่นี้นะคะทุกคน คือนิดเดียวอ่ะกางออกมาจากตัวเราได้แค่นิดเดียวนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะกางอะไรได้อีกนะคือนิดเดียวเลยเป็นรูปนี้แล้วกันนะ นิดเดียว <laughs> โอเคเข้าใจแหละ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นไป ตลอดวันเลยนะคะอืมไม่สามารถจะกางแขนได้มากแล้วแต่ว่าถามว่าเราทำกิจกรรมได้ไหมนะยาก็ยังทำกิจกรรมปั่นจักรยานไปซื้อกับข้าวจ่ายตลาดยาก็ยังกวาดบ้านถูบ้านดูดฝุ่นอะไรอย่างนี้ยาก็ยังทำกับข้าวให้ลูกทานได้ยังตากผ้ายกไม้ตากผ้าไปแขวนแขวนที่สูงๆได้นะโดยใช้ข้างนี้ทั้งสองข้างเพราะว่าครึ่งล่างเนี่ยมันโอเคไงมันใช้ได้แต่ครึ่งบนเนี่ยมันมีความปวดร้าวนะคะปวดร้าวแต่ถามว่า ปวดร้าวแล้วเราทนได้ไหมสำหรับยายาทนได้นะเพราะว่า ยาไม่กินยาแต่ยาบอกให้ไปกินยาแก้ปวดยาบอกไม่กินเพราะว่ามันไม่ได้ทรมานขนาดนั้นแต่รู้ว่ามันปวดมีความปวดตลอดเวลาแล้วก็หนักแล้วก็ปลายนิ้วนะคะของนิ้วนางและนิ้วก้อยเนี่ยมันจะมีความเป็นกระตุกข้างนี้นะที่เราฉีดกระตุกเหมือนกับชาชาเก่งๆเป็นระยะระยะนะแต่มันไม่ได้ตลอดเวลาคือแบบมาเป็นช่วงๆเอาอย่างนั้นดีกว่าโอเคแล้วทีนี้ ก็มาถึงตอนกลางคืนเลยเอา <laughs> เพราะว่ามันไม่มีอะไรไงมันเป็นแค่นั้นไงเออพอมาถึงตอนกลางคืนนะคะมันมีความรู้สึก คือปวดแล้วเนาะมันปวดมายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยตั้งแต่สามโมงมาเนี่ยคือมันรู้สึกหนักขึ้นเรื่อยๆพอกลางคืนเนี่ยเราอาบน้ำประมาณยาอาบน้ำประมาณสี่ทุ่มเนาะมันก็จะยกแขนใส่เสื้อผ้าอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเลยนะข้างเนี้ยเพราะว่ามันปวดนะคะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยเริ่มละเริ่มอาการแล้วพอตอนกลางคืนนะตีหนึ่งยาก็นอน <laughs> ทุกคนค่ะข้างนี้คือหนักมากแล้วก็ปวดมากแล้วตัวเราเนี่ยมันเหมือนมีความวูบวูบวาบอยู่นะแต่ถามเป็นไข้ไหมยาไม่เป็นไข้นะคะไม่ตัวร้อนด้วยนะยาก็เหมือนเดิมแหละยากินน้ำปกติยาเป็นคนดื่มน้ำเยอะอยู่แล้วและตลอดเวลาที่ฉีดวัคซีนโมเดอร์นามายาก็ดื่มน้ำเยอะมากยาก็ตื่นไปดื่มน้ำนะสองแก้วแก้วหนึ่งยาก็นอนโอเคไม่สามารถนอนนอนตะเคียงเอ๊ะตะเคียงนอนตะแคงได้เหมือนเดิมนะอืม ยาก็นอนอย่างทรมานอีกคืนนึงเพราะว่ามันนอนไม่สบายท่านั่นเองนะจากการที่เราถนัดนอนตะแคงซ้ายนั่นเองผ่านไปค่ะคืนนั้นก็ผ่านไปนะ คืนวันพุธก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พอวันพุธเช้ามาเนาะก็จะเป็นวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสเนี่ย ทุกคนมันเริ่มดีขึ้นนะคะแขนของยานะคะก็เริ่มยกได้แล้วประมาณนี้แต่ว่ายังสุดไม่ได้นะคะอาการเริ่มดีขึ้น ก็ทำกิจกรรมได้ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ถามว่าปวดไหมยังปวดอยู่นะครึ่งนี้ก็ยังเป็นซอมบี้อยู่นะคะก็คือยังแบบขยับนู่นนี่นั่นนะมันยังไม่มันยังไม่เป็นแบบฟรีเหมือนที่เราเคยเป็นโอเคแต่ว่ามันยกแขนได้ประมาณนี้แล้วแต่ว่ายังเป็นไม้กางเขนไม่ได้นะคะอันนี้คือวันพฤหัสแล้วเนาะก็กี่วันแล้วเนี่ยอังคารพุธพฤหัสสามวันผ่านไปโอ้ย มาถ่ายผิดที่ปะเนี่ยลมเต็มเลย สามวันผ่านไปวันพฤหัสยาก็ใช้ ชีวิตปกติเหมือนเดิมยกของหนักนู่นนี่นั่นนี่ยาจะยกตัวอย่าง ตอนที่เราปวดมากๆเนาะในวันพุธเนี่ยยาก็ยังสามารถยกถังนี้ได้นะด้วยแขนข้างนี้นะคะยังยกได้มันยังมีพลังในการยกอยู่นะทุกคนอืมแล้วก็ ก็ยังไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรนะอันเนี้ยอันเนี้ยคือเป็น ความรู้สึกส่วนตัวด้วยแหละเพราะว่าปกติเนี่ยยาเป็นคนที่ไม่เป็นไข้ ตัวร้อน มานานมากแล้วเป็นสิบกว่าปียี่สิบปีได้แล้วมั้งอืมขนาดยาเป็นไข้เลือดออกสองครั้งแบบหนักๆเลยนะ <laughs> ครั้งแรกก็ไม่ไม่มีอาการตัวร้อนนะครั้งแรกนี่จะเดี้ยงเลยนะคะเพราะว่าเป็นไข้เลือดออกแบบ แบบไม่แสดงอาการนะอืมไปหาหมอนี่หมอบอกถ้าคุณมาช้าเนี่ยคุณจะตายได้เลยเพราะว่าความดันมันเริ่มต่ำเริ่มอะไรแล้วไงแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นไข้เลือดออกใช่ไหมจนเม็ดมันขึ้นโอเคนั่นแหละครั้งที่สองยาก็เป็นไข้เลือดออกอีกนะ ผ่านไปสี่ห้าปีหรือหรือหกเจ็ดปีนี่จำไม่ได้ก็เป็นไข้เลือดออกอีกแต่ว่าไม่มีไข้นะอันนี้เป็นเป็นอาการส่วนตัวนะยาก็ไม่มีไข้ ทีนี้ก็วันพฤหัสก็ใช้ชีวิตราบรื่นมากเพราะว่ามันก็ยกได้ประมาณนี้แล้วเนาะถึงมันจะยังหนักและก็ปวดอยู่นะคะแต่ว่าคืนวันพฤหัสนะคะเราก็ไปนอน ก็ยังไม่สามารถนอนตะแคงได้นะทุกคนแต่ว่า แต่ว่ารู้ว่าเออฉันเอียงไปได้นิดหน่อย <laughs> เอียงไปได้นิดหน่อยนะแต่ฉันนอนตะแคงไม่ได้ผ่านไปค่ะวันพฤหัสพอเช้าวันศุกร์นะคะเช้าวันศุกร์ก็โลกสดใสมากเพราะว่ารู้สึกแขนเนี่ยมันฟรีขึ้นมันสามารถยกขึ้นแบบนี้ได้แล้วนะคะเออวันศุกร์แล้ววันศุกร์นะคะยาก็ตอนเย็นมีไปทำกิจกรรมก็คือไปตีแบดเนาะเดี๋ยวให้แวะดูคลิป ที่ยาเมามอยแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์เนาะยาเนี่ยฉีดวัคซีนโมเดอร์นามาประมาณสามวันแล้วนะคะเดี๋ยวยาจะไปออกกำลังกายหนักๆนะคือแขนยาเริ่มมีอาการดีขึ้นแล้วเนาะอย่างที่ยาบอกไปตั้งแต่แรกนะแล้วยาจะมารีวิวอีกทีนึงว่าหลังจากที่ยาตีแบดออกกำลังกายหนักๆมานะคะร่างกายของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ จะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าจะมีหัวใจเต้นแรงหรือจะมีอาการเหนื่อยมากกว่าปกติไหมนะเพราะว่าคุณหมอเนาะเขาบอกให้เราดูอาการเนี่ยประมาณห้าวันเจ็ดวันถึงสิบห้าวันและหนึ่งเดือน <laughs> อันนี้นะคะก็ท่านบอกมาเนาะยาก็เลยจะทดลองดูเนาะเพราะว่า ร่างกายเริ่มดีขึ้นนะคะแขนก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่วันนี้ยาก็จะไปตีแบดค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกทีนึงนะคะ ไปค่ะ
และหลังจากที่ยากลับมาจากตีแบดนะคะ ยาตีแบดหนึ่งชั่วโมงวันนั้นไปกันสองคนกับคุณป้านะ เพราะว่าเด็กๆเขาขาเจ็บอีกคนก็ไม่อยากไปยาก็ไม่อยากบังคับเนาะก็ไปตีแบดหนึ่งชั่วโมงสองคนตายายนะ ในหนึ่งชั่วโมงนั้นยาจะมีพักดื่มน้ำแล้วก็เช็ดเหงื่อนะ ครั้งละสองนาทีได้ รวมแล้วนะคะยาพักพักดื่มน้ำกับเช็ดเหงื่อประมาณสี่นาทีไม่เกินไม่เกินห้าเอางี้ไม่เกินห้านาทีนะในหนึ่งชั่วโมงนั้นจะตีแบตตลอดนะคะไม่ใช่ว่าตีหนึ่งลูกแล้วก็คือแบบลูกเนี่ยเราจะอยู่ในมือทั้งสองคนเนี่ยประมาณคนละสองลูกพอลูกไหนตกเราก็เอาลูกในมือโยนสลับกันสลับกันคือแทบจะไม่ได้พักนะคะแต่ว่ายามีอาการอะไรบ้างยาไม่มีอาการอะไรนะคะเหงื่อก็ไหลปกติหน้าก็ร้อนแดงปกติแล้วก็หัวใจไม่ได้เต้นแรงนะคะหัวใจเต้นปกติเหมือนเหมือนที่เราออกออกออกกำลังกายทั่วไปนั่นแหละมันก็เต้นแรงตึบๆตึบๆพอๆเหนื่อยๆตามภาษามันนะแต่ว่าแขนข้างนี้นะคะตอนแรกอย่าบอกว่าเราสามารถยกได้แล้วเนาะวันศุกร์มันแบบฟรีมากแล้วแต่มันไม่สามารถจะรับอย่างนี้ได้นะ backhand backhand ใช่พอเราเอี้ยวตัวมาอย่างนี้นะมันจะมีความรู้สึกเลยนะคะฝั่งนี้มันแปลค่ะแปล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 ตลอดเวลาที่เราตีแบบนี้นะโอเคผ่านไปแป๊บๆจนมาถึงกลางคืนเนาะเพราะยาไปตีแบดประมาณหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มกว่าๆก็กลับบ้านแล้วก็มาทำกับข้าวอะไรนู่นนี่นั่นให้ลูกกินปกตินะแล้วยาก็อาบน้ำไปตากผ้าแล้วก็อาบน้ำ หลังจากตีแบด ยาก็ไปตากผ้าหลังบ้านแล้วก็มาอาบน้ำประมาณสี่ทุ่ม คือห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำมันต้องรอคิวให้ทุกคนเพราะว่าทุกคนก็อาบน้ำในเวลาใกล้ๆเคียงยาก็เลยไปตากผ้าก่อนนะสี่ทุ่มนะขึ้นมาสี่ทุ่มครึ่งยาก็ไปปอกฝรั่งกินทีนี้ฝรั่งนะยาไม่สามารถจะอ้าปากอ้าปากกินฝรั่งได้นะคะเพราะว่า กรามของยาเนี่ยมันตึงมากตึงแบบเหมือนมีเม็ดมีก้อนอะไรอยู่ตรงนี้นะยาอ้าปากนิดเดียวอ่ะฝรั่งเข้าไปในปากไม่ได้นะยาก็ต้องฝืนอ้าเข้าไปแล้วก็เคี้ยวแล้วเฮ้ยกรามฉันมีปัญหาแล้วคืออาจจะเป็นผลเนื่องมาจากที่ยาใช้แขนข้างขวาในการตีแบดแล้วเวลาที่เราต้องเอี้ยวข้างนี้มันเกร็งไงมีความเกร็งเพื่อเหมือนกับถนอมเขาอ่ะพอเราก็ไปเกร็งหนัก กรามของยาก็ตึงนะคะ ตึงตลอดเวลาหลังจากที่กินฝรั่งแล้วก็กินไม่ค่อยได้นะ จนเวลาประมาณเที่ยงคืนอ่ะก่อนเที่ยงคืนแต่ว่าระหว่างสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยยาก็คอยคอยนวดเขานะ แล้วมันก็ดีขึ้นมันก็ค่อยๆคลาย และยาก็นอนตะแคงนิดนึงเพิ่มได้นิดนึงก็คือแบบแต่รู้ว่ามันปวดแต่เราไม่สามารถนอนตะแคงครึ่งตัวได้แล้วนะก็ยังนอนตะแคงครึ่งตัวไม่ได้แต่ว่านอนตะแคงได้นิดนึงนะคะ ก็ก็ดีใจนะนิดนึงเราก็รู้สึกดี ทีนี้จบคืนนั้นนะคะ พอเช้ามายาก็มาสำรวจกรามตัวเองนะกรามของเราก็ เมาส์มอยอ้าปากได้ปกติ อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้นวดคลายเส้นเขาไปก่อนนอนแล้วนั่นเอง และในวันศุกร์ผ่านไปเนาะก็เป็นวันเสาร์ทั้งวันนะคะ ฟรีมาก อาการทุกอย่างหายไปหมดแล้วนะยังไม่ได้ปวดแขนอะไรเลยเนี่ย ก็ยกได้แต่จะว่ามันหายไปหมดก็ไม่นะวันวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ถ้าเกิดเราพอดียาไปช่วยป๊าป๊ายกแอร์เก่า ไอ้ตรงที่ระบายอากาศของแอร์เก่าอ่ะเราไม่ได้ใช้แล้วเราตั้งไว้บนดาดฟ้านี่แหละ <laughs> แล้วมันก็ทรมมันเกะกะไงคุณป๊าก็จะเอาไปขาย แล้วยาก็ไปช่วยเขายก แขนข้างนี้เวลายกของหนัก มันหนักนะแอร์ไอ้ที่เป่าระบายอากาศแอร์เก่ามันเป็นตู้ใช่ไหมตู้ใหญ่ๆ พอยกขึ้นมาเนี่ยข้างนี้จะมีความรู้สึกแป๊บถึงเราจะไม่รู้สึกว่าเราเจ็บเราปวดอะไรนะ แต่ว่าถ้าเรายกของหนักนะ มันจะมีความแป๊บอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่หมอบอกแหละเพราะก่อนที่ยาจะฉีดอะหมอบอกว่ามันอาจจะมีอาการจนถึง ห้า วัน เจ็ด วัน สิบห้า วัน แล้วก็ สามสิบ วัน ให้คุณน่ะดูอาการของคุณเป็นระยะนะ ก็คือเขาบอกว่าอย่าอย่าได้ไว้ใจประมาณนี้ ก็เล่ามาทั้งหมดนะคะโมเดอร์นาไม่ได้มีแต่ข้อเสีย <laughs> สำหรับยาโมเดอร์นามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ยารู้สึกว่าโอเคมาก เพราะว่าหลังจากที่ยาฉีดโมเดอร์นามานะตั้งแต่วันอังคารที่เก้าเนี่ยยาไม่ค่อยอยากอาหารนะคะ มีความอยากอาหารน้อยลง แล้วก็ท้องเนี่ยถามว่าหิวอะหิวไหม เพราะเราไม่ค่อยได้กินไงเราอยากอาหารน้อยลง เราหิวนะ ปกติยาเป็นคนทานอาหารไม่ตรงเวลาอยู่แล้วไง พอเราหิวเนี่ยแต่เราไม่อยากที่จะลุกไปหาของกิน ก็หิวแบบช่างมันเถอะฉันไม่สนใจ เหมือนมันจะอิ่ม แต่ว่าท้องอ่ะมันร้องไง ท้องมันไม่ มันแบบมีความกิ่วๆมีความร้องอยากจะหา อยากจะให้เธอกินไง แต่เธอต้องกินสิอะไรประมาณนี้ เออ ก็ตลอดเวลานะ ประมาณวันที่เก้าที่ฉีดมาเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม วันนี้เนาะวันนี้วันนี้วันที่สิบสาม ก็ยังทานอาหารได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ แม้ว่าจะทานอาหารที่เราชอบนะ แต่ว่าวันก่อนเนี่ยคุณปาเนี่ยก็ไปซื้อปูมาให้ยาแทน <laughs> ไปซื้อปูมาอบให้กินนะปูทะเลตัวใหญ่ๆ ยาก็กินแค่ปูไข่ตัวเดียวนะคะ ยาก็ยังรู้สึกว่ามันอิ่มเลยทุกคน แค่ปูไข่ตัวเดียวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยนะ ปกติยามันกินเก่งมากไง มันจะอิ่มไปได้ง่ายๆอย่างนั้นได้ยังไงสำหรับซีฟู้ดนะ นั่นแหละ ยาจะบอกว่าผลดีของโมเดอร์นาก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าเออมันจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวปวดเมื่อยตัวทั้งครึ่งเป็นซอมบี้ไปครึ่งนึงอะไรแบบนี้เนาะ ก็อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของยานะคะ แล้วก็ลักษณะการแพ้หรืออะไรเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นอยู่แต่ละบุคคล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเข็มที่หนึ่งด้วย ยาเคยดูรีวิวของชาวต่างประเทศที่เขามาเมาท์มอยให้เราฟังเนี่ย ก็ เข็มที่หนึ่งมันจะไม่หนักนะ เออ แต่ว่าเขาบอกมันจะปวดแขนแบบทรมานอะไรเงี้ย แต่ยาก็ไม่ถึงกับทรมาน เพราะยาไม่ต้องกินยาแก้ปวด แต่เขาต้องกินยาแก้ปวดกันบางคนนะคะ ยาก็โอเคแล้ว ยาว่ามันก็โอเคสำหรับยา แต่ว่าถ้าเกิดอนาคตมันต้องมี บูสต์เข็มที่สี่ <laughs> ยาอาจจะต้องไปเพิ่มโมเดอร์นาอีกเข็มที่สองเนี่ย ยาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวยาฝากทุกคนนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ring the bell ด้วยถ้าเกิดว่าเห็นคลิปของยามีประโยชน์นะคะแล้วก็วันนี้ยาอยู่บนดาดฟ้าเนาะลมมันอาจจะพัดผมปลิวไปปลิวมานะทุกคนอาจจะรำคาญนิดนึงยาก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันแล้วก็เดี๋ยวยาจะพยายามตั้งใจทำคลิปให้มากขึ้นนะเพราะว่าปีหน้าเขาบอกว่าปีที่ยาเกิดเนี่ยจะร่ำรวยมีเงินนะแต่ตอนนี้ยาตกงานอยู่ยาก็ไม่รู้ว่ายาจะมีเงินจากไหนนะยาก็คิดว่าอ่ะจะขยันตั้งใจทำคลิปให้มากขึ้นแล้วก็พยายามเจียดเวลานะคะทักทายเพื่อนๆทุกคนนะทุกคนอย่างงอนนะคะ อย่าไปใช้อย่างนั้นเพราะว่ายาก็มีกิจกรรมมีลูกสองคนก็ค่อนข้างจะ ไม่มีเวลาส่วนตัวอยู่แล้วปกตินะก็จะใช้กิจกรรมไปทำกับลูกกับงานบ้านนู่นนี่นั่นกับข้าวนู่นนี่นั่นนะคะเวลาให้กับคุณป้ายังน้อยเลยนะเขายังบ่นเลยทุกคนโอเคละแล้วคลิปนี้ยาก็บ๊ายบายลาเพื่อนๆก่อนนะคะถ้าเกิดชอบคลิปของยาหรือว่ามีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ring the bell ให้ยาด้วยแล้วยาจะนำคลิปดีๆมาเสนอใหม่ในคราวต่อไปอาจจะเป็นเข้าครัวหรือว่าไปเที่ยวนะวันนี้ยาก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ยังหรือว่ายังฉีดไม่ครบยาก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะใช้ชีวิตกันอย่างระวังนะคะแล้วก็ อย่าไปในที่ที่มันชุมชนถ้ารู้ว่าเรายังไม่มีวัคซีนป้องกันตัวนะเพราะว่าบางคนเพิ่งจะได้ฉีดเข็มเดียวนะคนที่ยารู้จักก็มีนะคะบางคนก็ได้ฉีดสองเข็มยังไม่ได้บูสต์ยังไงก็รักษาสุขภาพเว้นระยะห่างแล้วก็ปฏิบัติตัวให้เป็นปกติอย่าแบบคิดว่าโอ้โหฉันฉีดวัคซีนมาแล้วฉันชิลมากนะเพราะอย่างแถวบ้านเนี่ยอย่าเห็นเลยนะเขาฉีดวัคซีนกันแล้วคนละเข็มสองเข็มแอสตรานะคะ แต่เขาตั้งวงกินเหล้ากันได้ด้วยอันนี้คือน่ากลัวมากทุกคนอยากให้ทุกคนระวังตัวแล้วกันนะเชื้อมันจะได้ค่อยๆจางหายไปจาก โลกของเรานะอยากให้โลกของเราสงบสุขเร็วๆและอีกอย่างนึงตอนนี้เด็กก็กำลังจะเปิดเรียนนะเรียนออนไลน์ตอนนี้คนเล็กจะได้เรียนออนไลน์ต่อนะคะก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนคนโตก็จะได้ไปแล้วเพราะว่าคนโตเนี่ย ฉีดชิโนฟาร์มไปแล้วสองเข็มนะคนเล็กเขาเพิ่งเก้าขวบเขาก็ก็เลยยังไม่ได้ฉีดทีนี้ก็นั่นแหละเดี๋ยวยาก็จะมีความเหนื่อยขึ้นเพราะว่าลูกไปโรงเรียนยังไงก็ฝากคลิปของยาด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย